ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาคุณยายลงอาบน้ำนะครับ ครับเขาก็จะเดินไปเส้นทางที่เขาเคยลงอาบนะครับ ครับวันนี้ครับ ก็วันนี้ก็ช่วงเย็นนะครับ ทุกครั้งก็จะพาคุณยายลงไปอาบน้ำก่อนนะครับ เพื่อจะให้เข้าสะอาดเนื้อตัวเขาจะได้มีสุขภาพดีนะครับ ถ้าไม่อาบน้ำก็ไม่ได้นะครับ ต้องพายายลงอาบน้ำเพราะอ่างที่คุณยายเคยลงอาบทุกครั้งนะครับ ช่วงนี้นะครับ ช่วงเย็น วันนี้ก็เย็นประมาณบ่าย 5 โมงกว่านะครับ พาคุณยายมาทุกวันนะครับ เพื่อการชำระร่างกายให้เขาดีขึ้น อ้าว ไปไหนน่ะ ยาย มานี่ เบนมา เบนมา เร็ว อากาศก็ลมเย็นๆนะครับ ไม่ค่อยจะอยากจะลงนะครับ คุณยายนะครับ ก็ลีลาเหมือนกันนะ คุณยาย ฮะ ไป ค่อยๆลง มีแต่หิน เจ็บขานะครับ ขาเป็นหินที่เป็นแหลมๆคมๆนะครับ ที่เดินโดนขาก็เจ็บนะครับ คุณยายนะครับ ขาไม่ค่อยจะดี พื้นเดินก็ไม่ค่อยจะดี ถ้ามีรองเท้าผมก็ซื้อให้ใส่ได้แล้วนะครับ <laughs> ไม่มีนะครับ เท้าช้างไม่มีครับ ให้แกเดิน ดูครับ ดู เดินไปนะครับ ไป ลงอาบน้ำเลย เด้อ ไป ครับ สวัสดีคุณแม่ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็คุณตาพาคุณยายลงอาบน้ำนะครับ ครับ ก็ไปแล้วครับ ครับ ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ได้ชมคลิปนี้นะครับ ยายจะลงเล่นอาบน้ำอยู่นะครับ ไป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  เร็วเร็วเร็ว ค่ำแล้ว รีบกลับบ้าน เฮ้ย ลง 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 ก็ตรงนี้สั่นนะครับ เป็นทางที่ไม่ดี ค่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ นะครับ ยาย ครับ เออ ไปเลย มันเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ เหยียบอะไรก็ไม่ได้ เออ เหยียบหอย อ่ะ ไป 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 เร็วเนาะ เดินเล่นอยู่นี่แหละ เออ ดูครับ เป็นหลุมเป็นบ่อครับ ไป ลงไป อาบเลย เอ้ย เอ้ย แล้วครับ ลงไปแล้ว ยายลงไปแล้ว บนสูง บน นอนลง นอนลง เล่นแล้ว เล่นกันใหญ่แล้ว อ้าว เล่น บนสูง บนยายบน บนแล้วบน ขี้ใส่น้ำ <laughs> ถ่ายใส่น้ำเลย กระดก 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 บนสูง ตรงนี้น้ำลึกครับ น่าจะท่วมยายนะพอดีนะครับ คุณยายลอยน้ำไม่เป็นนะครับ ครับ ถอย นอนลง นอน เออ นอนลง แจบลง นอน ปึ๊บ เออ บนสูง บนสูง บน บนเลยบน บนสูง บนเนี่ยขึ้นเร็วแท้ อาบยังไม่เท่าไหร่แล้ว ขึ้น เออ บนสูง ตักบนสูง บน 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 บนสูง บน บนสูง บนมา เบน นี่แม่ แม่ แม่ เบนมา เออ บน บน ตักบนสูง ตัก ตักบนสูง บนสูง บน ครับ มา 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 มายายมา มา เบนมา โอ้ บาดสนาบรอเนี่ยเนาะ ฮะ ตายูเรียบ่ ไป โอ้ หาเธอฝนเทียมบ่ <laughs> เฮ้ย ไป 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 ครับ คุณยายก็กลับขึ้นจากน้ำแล้วจะไปกลับบ้านนะครับ ครับ ก็วันนี้ก็ไม่ได้พูดอะไรมากนะครับ เพื่อให้กำลังใจให้คุณยายนะครับ ครับ ก็ฝากไว้นะครับ ช่วงวันศุกร์หน้านะครับ คุณตาก็จะทำรายการไลฟ์สด ขายผลไม้ออนไลน์ให้คุณแม่ๆ ที่รับชมคลิปนี้นะครับ ทุกท่านนะครับ ขอกดไลค์กดแชร์ให้กับคุณยายด้วยนะครับ ซับสไครบ์ กดติดตามหาคุณยายนะครับ เพื่อให้เขาได้กินได้ทานนะครับ อาหารไลฟ์สดวันศุกร์ก็ประมาณ 8 โมงครึ่งนะครับ คุณตาจะทำการไลฟ์สด อันนี้ก็จะไปกินไม้ไผ่ที่เขาเคยกินอยู่นะครับ เฮ้ย ปะ อย่าไปกินเนเปียเขา ไป แหม ปะ แค่นี้แล้วครับ อันนี้ก็คุณยายจะเดินกินไม้ไผ่อ่อนนะครับ ขอขอบคุณทุกท่าน ขอกราบสวัสดีนะครับ ลากันก่อน สวัสดีครับ